ที่ธรรมจัก,กรกนวสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวาราราณาสียังวิหารติยิสิปะตะเนมิคัตเยตตะตละลโคพระขวาปัญจะวะคิีเยพิขูอมันเตหิเทวเมพิขะเวอันตาปันพาชิเตนะนัสเสวิตตพาโยใจยังกามสุขานิการ,รุงโยโคหินโนคัมโมปุตุจะนิโกอนานาิโยอนัตถะสันทิโตโยจะยัง อธฐกิละมะานุโยโคโทุกโขอนาริโยอนัตถสันติโตเอเตเตพิกเวปุโพอนันเตอนุปะคัมมะมะชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกาลนียานกาลนี อุปสมายะพิญยาะสัมโพธายะนิพานายะสังวตติกตมาจัสสาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคเตนะพินสัมพุทธาจักขุกรณียานกรณีอุปสมายะพิญยาะสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอายะเมวะอริยะอริโยตัตถังคิโกมัคโคเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อายังโหสาพิกเวมชจิมาปฏิปาทาตถังคเตนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานาการณีอุปสมาัยะาปิญญายะสัมโพธายานิพานายะสังวตัตติอิทังโขงปนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาลาปิทุกขามรณัตปิทุกขงังโสกป,ปริเทวะทุกขะโทมนุสุปยาสาปิทุกขาอปิเยหีสัมปโยโคทุกโขปิเยหีวิปโยโคทุกโขยม ปีฉังนะบรัตพติตำปีทุกขังสับคิเตนับปัญจุมาธานขันธาทุกขาอีทางโหปนะพิกเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโนภิกานันทิลาคสหคตาตันตลาตันตลาพินันทีนีเสยยะทีถังกรมะตันหาภาวะตันหาวิภาวะตันหาอีทางโหปนะ พิกเวทุกขนิโรธอริยสัจจังโยตัสาเยว,วะตันหายะอเสสะวิราคนโโะ,ะนิโรโตจโคปนิสังโคมุติอาราระโยอ,อิทังโขปนาพิกเวทุกขานิโรธคขามนีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัตถิโกมัคโศยติถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมารกรรมนโตสัมมาอาชีโวสสมเอา วายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกขังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพนั้นสุดเตสุดธรรมเมสุจักขุงอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอโรโกอุทัปปะทิตังโขปนิธังทุกขังอริยสัจจังปริเยยันติเมพิกเวปุเพนั้นสุดเตสุดธรรมเมสุจักขุงอุทัปปะทิยานังอุทัปปะทิปัญญาอุทัปปะทิวิชาอุทัปปะทิอโรโกอุทัปปะทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริ ยาตันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอรโกอุทัปปิอีทังทุกขสมุทัยโยอริยสัตตันติเมพิกเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทัปปิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอรโกอุทัปปิตังโห วันนี้ทางทุกขะสมุทโยออริยสัจจังปะหาตันพันติเมพิกเวปุเปนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทธปาทิยาอุทัปะทิปัญญาอุทัปะทิวิชาอุทัปะทิอโรโกอุทัปะทิตังขอวันิี้ทางทุกขะสมุททยออริยสัจจังปะหินันติเมพิกเวปุเปนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุอุทธปาทินาอุทัปะทิปัญญาอุทัปะทิวิชาอุทัปะทิอโรโกอุทัปะทิ อีทางทุกขานิโลโตอริยสัจตันติเมพิกเวปุเปนั้นุสตเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปัติญาณังอุทาปัิปัญญาอุทาปัติวิชาอุทาปัิอรโกอุทาปัทิตังโขปนิทางทุกขานิโลโตอริยสัจจังสันติกาตันพันติเมพิกเวปุเปนั้นุสตเตสุธรรมเมสุจักขงอุทาปัติญาณังอุทาปัิปัญญาอุทาปัิวิชาอุทาปัิอรโกอุทาปัติตังโขปนิทางทุกขานิโรโตอริยสัจจังสันติ จิกันติเมพิฆเวปุเพนั้นนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทาปัติญาณังอุทปัติปัญญาอุทปัติวิชาอุทปัติอรโกอุทปัติอีทางทุกขานิโรธขามินีปฏิปทาริยสัจจันติเมพิกเวปุ seldom, เพนั้นนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุทาปัติญาณังอุทาปัติปัญญาอุทปัติวิชาอุทาปัติอรโกอุทปัติตังโขปนิทางทุกขานิโรธคขามินีปฏิปทาริยสัจจัง พาเวตันพันติเมพิกเวปุเปยนั้นุสุเตสุธเมสุจักุงอุทาปัติญานังอุทาปัติปัญญาอุทาปัติวิชาอุทาปัติอโลกอุทาปัติตังขปนิทังทุกขานินิโลทัคมมนีปฏิปทายาสัจจังภาวิตันติเมพิกเวปุเปยนั้นุสุเตสุธเมสุจักุงอุทาปัติญานังอุทาปติปัญญาอุทาปัติวิชาอุทาปัติอโลกอุทาปัติ ยาวักกีวัจเจเมพิกเวอิเมสุจตูสุอริยสัตเจสุเอวัติปะิวัตังทวาทะสากาลังยถาภูตังยาณทัศนังนวิสุวิสุททางอโหสิเนวัตวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสัมมาเกสัมาเกสัสมณพมณิยาปชายาสเทวานุสายะอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัน จัญญาสิงยัโตจะโข,ขเมพิกเวอิเมสุจต,ต,ตุสุอริยสัจเจสุเอวัมติปริวัตตังทาวาทัสากาลังยาถาภูตังยานัทสนังสุวิสุทธังอโหเสอถาหังพิกเวเทวเกโรเกสมารกเกสมัมภมเกสัสมมะนิยาปชายะสะ เทวมนุษะย์สายอนุตตลังสัมมาสัมโพธิงงภิสัมพุโตปัญญายาสิงยายันจะปนะเมทัสนังอุทาปฏิอากุปาเมวิมุติอาญมมติมาชาตินัตถีนา,านิปุพะโวติอินทมะโวจะพะควาอันตมะนาปัญจวัคคิยาภิกุพะกวัตโตพะกิตาอภินันทุงอิมัสสมินจะปนะเวยกากลั นันสมิง <c oughs> ปัญญา,าเนย,ายัสสมตโตโกนณ์ธัญสะวิเดชังวิตตะมาลังธรรมมัจจคุุงอุทาปาธิยังกินจิตสมุทธยะธรรมังสพันตังนิโรท,ทักธรรมันติ <c oughs> ปวัตติเตจพระวัตตาธรรมจักเกพภูมิมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตามพระควันตาพระรานสียังอิติปัตะเน มิคาทะเยนุตตะลังธรรมจักกังปวัตติตังอปวิทวติยังสมเนนะวพผะมเนนะวาเทเวนะวามาเณนะวาผะมนุนะวาเกนะจิวาโลกาติภุมพานังเทวนังสัตทังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัตถมนุษาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัตทังสุตวาตวาติสังเทวาสัตถมนุษาเวสุง ตาวัตติงสานางเทวนางสัตทางสุตวายามาเทวาสัตมนุสสาเวสุงยามนังเทวนางสัตทางสุตวาตุสิตาเทวาสัตมนุสสาเวสุงตุสิตานางเทวนางสัตทางสุตวานิมานารติเทวาสัตมนุสสาเวสุงนิมานารตีนางเทวนางสัตทางสุตวาปะรนิมิตวัตสะ วัตีเทวาสัตมนุสสาเวสุงปาระนิมิตวะสัตตีนางเทวนางสัตทังสุตวาพัมวกายิกาเทวาสัตมนุสสาเวสุงเอตามพะควตาปารานสิยังอิติปเตเนมมิกทะเยอนุตตลังธรรมะจักกังปะวัตติตังอปวิตวัติยังสมเนนะวะพัมมเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะพัมนุนะวะเกณจิวาโลกัดมิตีอิติหาเตนะคาเทนะเตนะมหุต แต่นายาววะพัมมะโตกาสัตโตอะคุทุออขขันจิอานจะทัสสหัสสีโลกาธาตุสังกรมปีสังกับสังปะกัมปีสัมปเวทิอป,ปมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลโกเกปตุระโหเสียอติกรรมเมวะเทวะนังเทวะนุภาวาังอัตโขพขวาอุทานังอุธาเนสิอัญญาสิวัตโพโกลทันโยอ,อัญสิวัตโพโกลทันโยติอิติหิตทัง อายัตมะโตโกนทันยัสสะอันอญญาโกนทันโยเตวะมามังอโหสีติ